สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ วันนี้เรามาเป็นกรุ๊ปที่ใหญ่หน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถรางเพื่อเที่ยวชมเขื่อนขุนด่าน เขาบอกว่าเขื่อนขุนด่านนี้มีความยาวถึง 2 กิโลเมตรกับอีก 500 กว่าเมตรนะครับ หรือ 2 กิโลครึ่งอะครับ ถ้าจะเดินไปก็คงจะไม่ไหวก็เลยต้องขึ้นรถรางนำเที่ยวนะ เขาก็จะมีตั๋วจำหน่ายอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ สำหรับราคาตั๋วก็อยู่ที่คนละ 30 บาทนะ ถ้าเราไม่ชอบขึ้นรถรางจะเป็นรถกอล์ฟนะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะ4ที่นั่งก็ประมาณชั่วโมงละ 300 กว่าบาทนะครับ
แคบไหม
ตอนนี้รถของเราก็ได้เริ่มเคลื่อนตัวออกจากจุด สตาร์ทแล้วนะครับ ก็จะวิ่งไปบริเวณบนสันเขื่อนเนาะแล้วก็วิ่งวนกลับมา ตามที่เขาบอกนะครับ เรามาชมบรรยากาศกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณป้ายของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตอนนี้รถก็วิ่งมาถึงบริเวณบนสันเขื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังคำบรรยายจากน้องมะเขือเทศที่นำเที่ยวนะครับ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ หนูก็เป็นมัคคุเทศก์ที่นี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเขื่อน และการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชล มองลงไปทางด้านขวามือ ก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่สะพานไปเลย ก็จะเป็นจุดล่องแก่งเรือยาง ระยะทางเกือบ 10 กิโลเมตรเลยนะคะ และส่วนที่รถรางของเรากำลังผ่าน นี่ก็คืออาคารระบายน้ำล้น หรือเรียกอีกอย่างว่าสปิลเวย์ ของเขื่อนเราก็มีทั้งหมด 4 บานประตูระบายน้ำด้วยกันค่ะ และถัดมาทางด้านขวามือก็จะเป็นบริเวณลานกว้าง หรือบริเวณหลังเขื่อน ก็จะมีที่จอดรถให้นักท่องเที่ยวได้จอดรถลงเล่นน้ำและถ่ายรูปป้ายชื่อเขื่อนกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็มาฟังประวัติและความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อน ก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีฝาย ชื่อว่าฝายท่าด่าน สร้างกันระหว่างช่องเขาทางด้านซ้ายมือของเรา ฝายท่าด่านเดิมก็รองรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรก ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และน้ำที่เราเห็นทั้งหมดนี้ก็เป็นน้ำที่มาจากน้ำตกเหวนรก เป็นต้นน้ำของเขื่อนแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านก็ทรงมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมา เขื่อนแห่งนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2542 ก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า CCBK โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ดูแล 8 เมตร เขื่อนแห่งนี้ก็สามารถรองรับน้ำได้ถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ และเมื่อปีพ.ศ. 2549 ก็ได้รับชื่อพระราชทานว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นายด่านนครนายก นั่นก็คือเจ้าพ่อขุนด่าน หรือว่าท่านขุนหาญพิทักษ์เทวัญ มองย้อนกลับไปข้างหน้ารถรางของเรา ก็จะเห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ภูเขาก็จะล้อมรอบเขื่อนของเราเลย ช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึงเดือนพฤศจิกายน ระดับน้ำเต็มเขื่อนก็สังเกตได้จากสีของแนวสันเขื่อนของเราเลยนะคะ มองไปทางด้านขวามือ จะเห็นว่ามีสีส้มๆที่ลอยอยู่เหนือน้ำที่ดักปลาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ นั่นก็คือทุ่นลอย ทางเขื่อนเราใช้ดักกิ่งไม้และเศษขยะ เพื่อไม่ให้ไปติดกับบานประตูระบายน้ำของเรา มองลงไปทางด้านซ้ายมือของเรา จะเห็นว่ามีบ้านหลังเล็กๆ เต็มไปหมดเลย นั่นไม่ใช่โฮมสเตย์หรือรีสอร์ท แต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทาน แล้วก็ยังเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยนะคะ และอาคารสีเหลืองทางด้านขวามือ นี่ก็คือ stop lock ใช้เปิดปิดเพื่อซ่อมบานประตูระบายน้ำ และส่งน้ำลงสู่คลองชลประทานด้านล่าง เพื่อให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปี ปลาบึก ปลาบึกก็จะคล้ายๆกับปลาสวาย น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 กิโลกรัมขึ้นไปเลยนะคะ และภูเขาที่เราเห็นทั้งหมดนี้ ก็เป็นเทือกเขาใหญ่ทั้งหมดเลย เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็มีพื้นที่ติดต่อกันทั้งหมด 4 จังหวัดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก นครราชสีมา และสระบุรี ระดับน้ำในเขื่อนของเราตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 93% เขื่อนของเราก็สามารถรองรับน้ำสูงสุดได้ถึง 91 เมตรค่ะ มองลงไปทางด้านซ้ายมือของเรา จะเห็นว่ามีพื้นที่กลมๆที่มีรูปดาวอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือลานดาว ก็เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอน
ตอนนี้รถรางก็นำเรามาจอดที่จุดเดิมแล้วนะครับ เราก็ลงจากรถรางแล้ว ใกล้ๆกันครับก็จะมีรถที่เป็นรถไฟฟ้านะรถกอล์ฟที่นั่งมี4ที่นั่ง6ที่นั่งก็มีนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ300กว่าบาท เป็นบริเวณลานจอดรถและบริเวณที่เป็นรถรางแล้วก็ จะเป็นรถ สำหรับขับเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบที่บริเวณหน้าเขื่อนที่เป็นจุดกักเก็บน้ำนะครับ ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกเหวนรกเนาะของเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าเขื่อนนะครับ เป็นปริมาณน้ำที่มากมายเลยนะณจุดนี้ก็จะมีเรือนะครับ เรือที่จะพาเรานำเที่ยวไป ชมบริเวณหน้าเขื่อนนะครับนี่ครับ ก็เป็นเช่าเหมาลำได้นะครับ เราเดินดูรอบๆแล้วคงลากันด้วยบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ